สการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
เจริญธรรมเจริญพร
ค่ะ ค่ะพาแฟนครับ
สบาย
มาตามเอาโค้งสุดท้ายนะปู่
คนสุดท้ายตัวมันนี่นะ
<laughs> ฝันดีป่ะปู่
ฝันดีอยู่
ฝันดีเนาะค่ะ
เนี่ย คิดแล้วก็ฝันดีฝันคือกันนะ
อืม
คือกัน
ฝันจังไดปู่ว่าฝันดีนี่
ไม่ฝัน เอ้ขึ้นอะไรกันฝันว่างูน่ะงูซึ่งฝันแบบสไตล์เก่านะ
อืม
สไตล์เก่าแบบงวดที่มันออกกันนะ ออก <coughs> ที่ออก07กับฝันว่าคนอยู่เทิงต้นไม้ จับงูโยนใส่เนาะ <coughs> ที่มันออก07นั่นนะ
ค่ะ
มันออกแบบเดียวกันว่านี่มันอยู่เทิงต้นไม้ ต้นไม้คือจังมือนั้นเอาพญานาคมาเลย
เอามาใส่ปู่
เอามาแต่ลานหมดแล้ว
เอามาแต่ล้าน
เอามาไว้เอามาไว้แล้ว
อืมปู่เสือมาไว้ใส่คะมาตั้งใส่
นี่ละนี่ละเอา
เราจะมาตั้งน้ำมัน
นี่ละ
ไม่ยานเท่าเก่าเนี่ยอืม
มาเตรียมมาไว้แล้วบัดนี้ผมย่ำขึ้นมาฝัน มันหุ่นหาวดูหันดงอยู่นะอยู่เทิงต้นไม้พุ่นน่ะ
ค่ะ นี่บอกเรื่องต้นโพนี่บอก
เออ หาวเพิ่นฟ้อนคือจะเพิ่นถ้าเป็นคนก็ว่าฟ้อนนะ
อืม
เป็นคนก็ว่าฟ้อนนำ ม่วนเป็นงูเขียว ยาวๆ เพิ่นก็สิลืมจับต้นไม้ง่าไม้ตัวเนาะ
อืม
เมื่อเต้นหาวแล้ว วันนี้ลงม้วนลงเลยไหมม้วนจังซี่ไหมลงเนี่ยสบาย
ค่ะ
ลงมาจังซี่ไหม หัวลงมาก่อนนะม้วนลงมา กูเห็นมันเต้นก็เหลือตายแล้วนอนหยาดนอนแนมไปเห็นเนาะลูกกำลังวันที่ไก่อยู่ของลูก หยาดเนาะ
อืม
มือรุ่นมา รุ่นมามันฝันอีกเด้ฝันใหญ่ขึ้น
อืม
งูใหญ่
งูใหญ่ก็ขึ้นต้นไม้
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำกับ คู่สีน่ะไอ้คู่ ปูนนั่นน่ะ
อืมตกใหญ่แต่สันทำคู่ปูน
นั่นแหละ ตัวดำมึมเลย
ค่ะ
พอแต่มันกันมาเว้าสู่พวกไม่ออกกันฟัง แม่พิษ เมื่อรุ่นแม่พิษไปฟันอีก
อืม
คือกันอยู่หม่องเดียว
เออ
เห็นขึ้นมาสองตัวตัวขาวตัวดำ แต่ปูเห็นตัวเดียว
เออ ค่ะ
เห็นตัวเดียว หม่องเดียวนี่หม่องเดียว แต่ปูแล้วก็เห็นได้ล่ะ
โอ้ก็ ฝันคือกัน
มีปูแล้วก็เห็น
ปู่ก็เห็นปู่ฝันบ่หรือว่าจังไดคือเห็นเป็นโตเลย
ก็พันนี่ล่ะ
อืม โอ้มีแต่คนฝันคือกันเนาะซั่นเนาะ
โอ้เจ้าที่เจ้าทางที่เกิดอะไรกันเนาะ
อืม
ฟันเห็นมันก็ตามมือก็ตาม
มันเป็นหลังๆมาเป็นแปลกๆอยู่
ค่ะ
ที่จังเพิ่นอยากมาอยู่
แม่ลูกเอามาเมื่อคืนเด้ นั่นน่ะ ลูกกับลูกแม่คนละก็เสื่อนะ
เอาพี่น้องให้ปู่เขียนให้นะคะเนาะ
<coughs>
คิดว่าสิกินอยู่
ถือว่าฝันดีเนาะปู่
ดี
เอาแม่จอมนะเป็นคนเอาไว้นะ
บางคนก็ตีเนาะงู
เอาเพิ่นปล่อยให้หมากินแล้ววะ
ถ้าว่าอย่างหนึ่งก็ว่างูใหญ่ก็เป็นเก้าเนาะ
เอาบ่ทันได้กินปะบ่ทันได้กินบ่แม่
อืม
งูใหญ่ก็เป็นเก้า แต่ก็ปู
ปู่ตีเป็นหยังปู่
งูกันงูมันเป็นเก้าเก้ากับเจ็ดกัน
อืมว่าเก่ากับเกตติปู่
นั่นแหละ นั่นแหละ
เก้าหยังบันปู่ตี
ว่ากันมันมีตัวเดียวมันก็เป็น91เท่านั้น
91บ่ปู่
แต่มีสองตัวก็เป็น92 91
92 91ที่ปู่มีสองตัว
เออมันมีความฝันอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี่ล่ะเมื่อวานฝันว่าคือจังเป็นแบบศูนย์เนาะ
แต่ว่ามัน ขึ้นไปมันตกลงมาก็อาจสิบ่แน่นอนมันสิอยู่ล่างหรืออยู่บนก็บอกบ่ถูก
อืม
อืมว่าขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมาเนาะปู่เนาะ
ม้วนลงมาเลย
อืม ว่าสิอยู่ล่างหรืออยู่บนติ
อืม ไอ้
วิ่ง6กับ9นะปู่
ก็แล้วมันเขียนใหม่สิ
หาไผ
ค่ะ
คือท้องอีหลีเลยเนาะ มาวัดมาวัด นี่ท้องอีหลีเนาะ
ฮะ
มันไล่หน่อยหยดหยดลงเห็น เป็นคนกินเขา
อ้าว เลขติดเนาะ
ค่ะ
ว่าน้องสิมาอยู่นำแม่ให้เอื้อยโอนเงินมาให้จักหมื่นแน่พอได้ซื้อกินซื้อยา น้องแอน ลูกหน่อยนี่ล่ะ
เออไผสิมาอยู่บัดนี้
ให้อีแอนอีหน่อยมา ให้อีกลางโอนเงินมาให้
มันมาบ่
เอามานำ
มันมีหมู่มันเบโพด
ว่าให้มันไปบอกลูกมัน
ถึงเลี้ยงก็บอกอย่างนี้มันบ่ได้ห้อง
ย่ามไปมันก็บ่ได้ยากเขามันเห็นบ่เห็นก็คือได้ไปถามกับปากหมอนะมันดีกว่าโท
แต่ว่าเว้านำเอื้อยมันก่อนให้เอื้อยมันเหมือนกันกับ
อันนี้กันโทษโทษมัน
เอื้อยมันบ่ได้สอนหนังสือ
คือสิว่าเนี่ย เดี๋ยวอยากให้ลูกมันมามันเช้าเนี้ยจะเติมน้ำมันรถพากันเข้าไปได้เว้าก็ปากหมอได้ไปยืนเบิ่งอยู่ประตูซ่องเข้าไปก็ยังดีนะ
อีไปหาเงินให้มันโอนเงินมาให้
คิดก่อน
<laughs> เลขดับปู่
เอาเรื่อง เอาเรากินแล้วเด้เรากินข้าวเป็นเบิดจานเด้อ
ข้าวเหนียวทุเรียน
เหนียวทุเรียนเป็นจานเด้อปานนั้นคันบ่อิ่มลูกก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วเอาแล้วไปกินยังไงล่ะเจ้าท่านได้เห็น
02 20
กินน้อยของก่อน
20หมดครับ
หลายเดือนนี่
บกไปจันทร์ 1 2 3 5 1 2ไม่มีดอกแม่นแท้
ที่มึง ไปน้ำกันไปเห็นสันน่ะ จิ้มดอกดิ
มันกินเบิดเดี๋ยวไปที่แรกมันบ่กิน
เนาะเก่งอยู่ได้จำได้อยู่ไหม
<laughs> แม่นนะปู่
เออพันตาเนี่ยเขาจะว่า
ค่ะ
แต่ที่กู
มาพี่น้องมีทั้งเลขดับแล้วก็ชุดเลขเต็มนะคะ ของปู่ให้นะคะเนาะเลขความฝันนี่เป็นตัวใดปู่
ผู้ฟังต่างหากหรอก
ความฝันต่างหาก
ผมฟันที่ลงให้
โอ้ค่ะ
ตามฟันตามความมักเนาะ
ค่ะ อันนี้นะปู่พี่น้องปู่สิเขียนให้นะเป็นความฝันนะคะเนาะ 70 70เม็ดเดียวเลยบอกปู่
เอาไหมเนาะ
นั่นบอก
ตัด
โอ้ย
ตัดให้ตัดไป
เหลือแค่นี้วะปู่
แค่นี้
เอาค่ะพี่น้องคะปู่เขียนให้แล้วแล้วนะคะเนาะเลขความฝันปู่ฝันตีมาเป็น70นะคะถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะแล้วก็มีชุดเลขดับนะคะข้างล่างนะคะเนาะเลขดับนะคะ ดับนะคะ บนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องคะเลขดับของปู่ดับคือดับอีหลีนะคะเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็เลขสูตรคำนวณนะคะ ก็มี6คู่นะคะ60 63
สามด้วยนี่
69
เป็นหานี่มีว่าหา
90 93 94นะคะ แต่ปู่วงเน้นให้คือ63นะคะ พี่น้องคะเลขความฝันก็คือ70เม็ดเดียวนะคะ เนาะเลขสูตรคำนวณปู่กับวงไว้ให้เม็ดเดียวคือกันนะคะ พี่น้อง เลขวิ่งนะคะก็วิ่งบนล่างนะคะ6กับ9นะคะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายมี
เบิดแล้วบัดพี่น้อง
โค้งสุดท้ายมีเลขฝันเขามาเติมให้แต่ว่าอันนี้ไอ้ส่วนนี้อยู่คือเก่ามันนั่นล่ะ
มีเลขฝัน ค่ะปู
บริการเพียงแต่ตัดซื่อๆเพียงตัดเลขซื่อ
อ๋อค่ะเอาพี่น้องค่ะ
ตัดเลข ตัดเลขแล้วเน้นตัวเน้นซื่อ
ค่ะเอาปูเน้นให้แล้วนะคะเนาะ ปูก็ตัดดับออกให้อีก60 90ปูก็ตัดออกอีกนะคะประหยัดต้นทุนไปอีกนะคะ
ลืมข้าวว่าไอ้วันนึงปูเว้าเรื่องเก่าหนึ่งมา คิดพอพอดี
เออ
อันฝันว่าไอ้คือจังแบบมันศูนย์ๆอยู่ดอกศูนย์ๆว่าเขาเจ้าโทรมาหาว่า
ค่ะ
ซื้อเลขบ่นะซื้อเลขบ่ที่โทรมายังตัวนี้เลขมันออกแล้วว่าซั่นน่ะ
ค่ะ โอ้
ปัดเนี่ยมันบูเห็นมันเงินต้นเงินน่ะเขาเขียนไว้91อยู่นะในต้นเงินแล้ว
โอ้
เขาเลยว่าโทรมาหยังสิมาซื้อเฮ็ดหยังวะ เลขมันออก91แล้วนะว่าซั่นน่ะ
อืมกลัวเหล็กออกแล้ว
เออเลขมันออกแล้วออก91ว่าซั่นน่ะ
เออ
มันคิดพ้อผู้เว้ามาคิดพ้อเลย วันก็บอกอยู่ดอก วันก็บอก
เทียมันออกอีกเนาะ
อาจจะออกตัวเก่าก็บอกบ่ถูก
นั่นแล้วมันกลับเนาะ
อาจสิออกตัวเก่าก็ได้เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ห้างเทียนออกสองเที่ยสามเที่ย
มาคิดไปคิดมา
แม่นอยู่ค่ะปู
คิดไปคิดมามันเกี่ยวกับงูนำเนาะ
อืม
งูใหญ่มันหยัง
ค่ะ
เข้า
น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อส่วนตัวเลขปู เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งมาชมแล้วก็เป็นแนวทางนะครับเด้อไปเสี่ยงไปฝันมันครับโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วครับ กับขอบคุณคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนลำลำเรื่อยทุกหน้าทุกตาเด้อสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ